นี่นะครับ วิธีสังเกตง่ายๆนะครับ ว่าต้นไหนมีหนอนหรือไม่มีนะครับ ถ้าเจอรูแบบนี้นะครับ มีแน่นอน 100% นะครับ แต่ถ้าเหมือนต้นนี้นะครับ ต้นนี้ไม่มีรูนะครับ เราต้องสังเกตรอบๆนะครับ ถ้ามันไม่มีรูก็คือไม่มีนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับ ต้นนี้ นี่ครับ ถ้ามันไม่มีรูมันก็จะขาวๆแบบนี้นะครับ แต่อย่างเช่นต้นนี้ใช่ไหมครับ อันนี้นะ อันนี้มีรูนะครับ แล้วผมจะตัดท่อนนี้ให้ดูนะครับ มันก็จะข้างในก็จะสีน้ำตาลนะครับ นี่ สีน้ำตาลแบบนี้นะครับ แบบนี้ยังไงก็มีตัวแน่นอน 1,000,000% นะครับ เดี๋ยวตัดให้ดูเลยนะครับ อันนี้มันสูงนะ เดี๋ยวผมจะตัดมันลงมานะครับ นี่นะครับ ตัดลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวตัดท่อนนี้ให้ดู ดูว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับ มันน่าจะอยู่ข้างบนนะครับ เพราะว่าข้างล่างไม่มีนะครับ น่าจะอยู่บนนี้นะครับ เราก็จะตัดปล่อยลงมาอีกนะครับ นี่นะครับ เจอตัวแล้วนะครับ คาดว่าน่าจะอยู่แถวนี้นะครับ เยอะๆนี่น่าจะอยู่แถวนี้นะครับ น่าจะอยู่บ้องนี้กับบ้องนี้นะครับ นี่บ้องนี้มีเยอะนะครับ